เป็นราม่าซะได้เมื่อนักแสดงสาวพาวฟ้ากรันชิดาที่ให้กำเนิดน้องลชาเมื่อไม่นานมานี้จึงได้พาไปถ่ายรูปเพื่อเก็บเป็นที่ระลึกในความทรงจําซึ่งมีชาวเนต็ตได้เข้ามาคอมเมนต์ว่าลูกยังตัวน้อยอยู่ไม่น่าให้ไปหาเงินเงินก็มีอยู่แล้วล่าสุดหลังจากนั้นไม่นานทางด้านพาวฟ้าจึงได้มาโพสต์คลิปตอบชาวเนต็ตโดยในคลิปเสียบบลบอกว่าพี่เขาบอกว่าลูกยังตัวน้อยอยู่ไม่น่าให้ไปหาเงินเงินก็มีอยู่แล้วหมาถึงอะไรที่ถ่ายรูป ที่พาน้องไปถ่ายรูปแรกเกิดอ่ะอ๋อน่าจะเป็นคุณพี่าจะมีอายุสักนิดนึงแล้วมั้งคนเนี้ยเนาะไม่เป็นไรไม่โกรธกันถือว่าอาจจะเข้าใจผิดไม่ได้ให้ลูกไปหาเงินนะครับแค่เอาลูกไปถ่ายเพื่อเก็บไว้เป็นความทรงจําเพราะลูกก็คงจะอายุแค่สามอาทิตย์แค่ครั้งเดียวในชีวิตและแล้วเนี่ยพอลูกอายุแค่สามอาทิตย์ครั้งเดียวในชีวิตก่อนจะครบหนึ่งเดือน เราก็เก็บภาพความทรงจำเอาไว้ให้เขาเพื่อที่ตอนโตมาเขาจะได้เห็นตัวเองว่าตอนที่เขาสามอาทิตย์เนี่ยเขามีความน่ารักขนาดไหนนะครับเพราะว่าพอมันเลยสามอาทิตย์ไปมันก็จะไม่มีสามอาทิตย์นั้นอีกแล้วนะครับนั่นก็คือเหตุผลว่าทําไมเราถึงเอาลูกไปถ่ายถ่ายรูปนะครับไม่ได้มีใครจ้างนะครับไม่ได้มีเขาเห็นหนูเอาคูดชัดเลยไปให้ลูกถ่ายป่ะอ๋อก็อาจจะแบบจ้างด้วยนมนะครับสามอนปั๊มนมบนไป นมสามออน8มืออ้อนะฮะค่าจ้า,จางน้องค่าจ้างน้องนะครับอัดด้วยนมไปก่อนช่วงนี้นะครับก็ขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับแต่อย่าเป็นห่วงเยอะเลยครับเราก็พยายามจะดูแลลูกเราให้ดีที่สุดพยายามพอไม่มีรูปลงก็มีคนมาบ่นว่าไม่เห็นเอารูปน้องมาลงให้ดูบ้างเลยพอลงปุ๊บ,บพอลงปั๊บก็จะบอกว่าเอาลูกมาหากินนะครับไม่มีใครจ้างลูกผมนั่นนะครับ ชาฟ้าจ้างด้วยนมสามออนแมื้อต่อวันนะฮะแล้วก็แค่เอาตลับคุชชั่นไปให้ลูกได้ถือเป็นทีมบิวตี้ไงเดี๋ยวนี้เขามีถ่ายแบบแบบเด็กแรกเกิดมีหลายๆตีมเนาะถ้าเป็นสมัยเมื่อก่อนก็ถ่ายในโรงพยาบาลครับได้เอ้ไหนโชว์สิเมื่อกี้ใครส่งรูปหนูมาตอนเด็กๆว่าว่าคุณแม่หนูไงคุณแม่คุณแม่แม่จ๋าตรงนว่าหนูน่ารักไหมดูสิตอนดูหน้าตาไม่ค่อยพร้อมในการถ่ายรูปเท่าไหร่ น,น่ารักป่ะนี่คือพาวฟ,ฟ้าตอนเด็กเหมือนเอ้ยเหมือนนาชาเลยอะอ <ก S 2> เหมือนนะแล้วห้องเบอร์ห้าเหมือนกันนะห้องเบอร์ห้าห้องเบอร์ห้าเหมือนของนั้นชาห้าหนึ่งห้านะคะาาพาวละพรุ่งนี้วันที่สิบหกอ่าขับไปเตียวเองสรุปแล้วก็คือว่าไม่ต้องซีเรียสนะครับผมไม่ต้องกังวลน,นะครับการออกไปคือออกไปสามชั่วโมงแล้วก็กลับมา นะครับไม่ได้ออกไปแบบทั้งวันไม่ได้ออกไปแบบหามรุ่งหามค่ำนะครับถ่าย3ชั่วโมงเสร็จก็กลับมาพักผ่อนที่บ้านต่อนะครับมีพยาบาลดูแลอย่างดีมีพี่เลี้ยงดูแลอย่างดีนะครับผมนั้นแล้วปลอดภัยนะครับผมปลอดภัยไม่เหนื่อยเกินไปนะครับผมขอบคุณที่เป็นห่วงนะครับขอบคุณมากครับ